ซื้อหวยไม่เคยถูกสักทีเฉียดนิดเฉียดหน่อยไปบ้างเจออาจารย์ไหนที่ว่าเด็ดว่าแน่พอเราลองตามกับเขาบ้างแล้วก็ไม่เข้าเลยให้ลองทำตามวิธีต่อไปนี้ดูได้นะครับเพียงสามขั้นตอนสั้นๆเท่านั้นรับรองเห็นผลเร็วทันตา สวัสดีครับสำหรับท่านไหนที่ชอบซื้อหวยแล้วไม่เคยถูกสักทีเฉียดไปเฉียดมาพลาดนิดพลาดหน่อยไปบ้างเจออาจารย์ไหนที่ว่าเด็ดเจออาจารย์ไหนที่ว่าแน่พอเราลองตามกับเขาบ้างแล้วเลขก็ไม่เข้าเลยเหมือนดวงเราไปขัดโชคขัดลาภเขาด้วยยังไงก็ไม่รู้วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาให้เพื่อเป็นแนวทางครับเป็นเคล็ดลับการแก้ดวงเพื่อดลบันดาลให้เรามีโชคลาภถูกหวยบ่อยหนุนดวงพลิกฟื้นชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายมาเป็นดีหรือช่วยเปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ครับก่อนอื่นผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สาม วิธีแก้เคล็ดซื้อหวยเฉียดไปมา หนึ่ง ให้ทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้าน ถ้าหากที่บ้านไม่มีหิ้งพระก็สามารถทำความสะอาดสร้อยพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาอยู่ก็ได้เช่นกันครับ สอง ให้สวดมนต์บทอิติปิโสเท่าอายุหรือที่รู้จักกันในชื่อบทสวดอิติปิโสแต่ให้สวดเอาเฉพาะบทพุทธคุณนะครับให้สวดเกินอายุเราหนึ่งจบเช่นสมมุติว่าเราอายุยี่สิบสองปีก็ให้เราสวดเป็นจำนวนยี่สิบสามจบเป็นต้นครับ บทสวดอิติปิโสเท่าอายุให้ว่าดังนี้ครับ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สาม หลังจากสวดบทอิติปิโสเท่าอายุครบเกินตามกำหนดอายุเราแล้วให้เราสวดคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำต่อโดยให้สวดติดต่อกันก่อนนอนทุกวันจนครบเก้าคืนคืนละเก้าจบบทพระคาถาให้ว่าดังนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้หากท่านไหนลองนำไปทำตามกันแล้วได้ผลยังไงกันบ้างก็อย่าลืมที่จะกลับเข้ามาคอมเมนต์บอกผมและเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้กันด้วยนะครับหากกระผมพูดผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จงประสบความสำเร็จดังใจปรารถนาด้วยกันทั่วหน้าทุกท่านเถิดสาธุสาธุสาธุ